เตรียมตัวอีกแล้ว วันนี้มาพร้อมสายฝนไปโรงเรียนพร้อมสายฝน เมื่อวานแม่ไปซื้อรองเท้าให้ใหม่นะคะ ใส่รองเท้าใหม่ไปโรงเรียน เพราะว่าอ่ารองเท้ารองเท้าคู่ใหม่ที่ซื้อเมื่อสองอาทิตย์ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ใส่แล้วนางบอกว่านางเดิน ไม่สะดวกเท้าหลุดเท้าหลุดอ่ะเดินให้แม่ดูสิ คุณพ่อก็เตรียมตัวไปส่งที่โรงเรียนนะคะ เหมือน เดิม
Wait, I want to look in the mirror in the kitchen.
ไปพร้อมสายฝนนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ คุณพ่อเตรียมตัว เตรียมตัวไปส่งคุณลูกแต่เช้าเลยค่ะ ไปออกไปใส่รองเท้า ไปใส่รองเท้าให้เรียบร้อย อ่า เรียกลูกชายลงมาด้วย ลูกชายยังไม่ลงมานะคะ ไปเดี๋ยวจะสาย
My friends said they liked my phone upstairs.
Where's Reese?
One of my friends said he, they liked my phone case.
Yeah.
นายก็จะ
Yeah.
มาใส่รองเท้า
Do you like my shoes, Dad?
เตรียมตัวเพราะว่า คุณแม่ก็จะไปทำงาน
Dad, do you like my shoes?
Yes, very nice.
คุณพ่อก็รับหน้าที่ไปส่งลูกแบบ
Smart.
นี้ทุกวันนะคะ
Think they're more what you want for school, shoes like that, than them others.
เราก็ช่วยกันเนาะช่วยกันทำ
Because when I would go up the stairs and downstairs,
ดีหน่อยที่อ่าลูกไปโรงเรียน high school อยู่
it kept coming off my feet.
โรงเรียนเดียวกัน เราไม่ได้แยก ส่ง
I couldn't take it anymore.
เหมือนปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเราต้องแยกส่งเราก็ลำบากกันหน่อย
Couldn't take it anymore.
แต่ปีนี้สบายหน่อยค่ะเพราะว่า
Hey!
You just said that.
ลูกไปโรงเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้ว
No! I couldn't take it that it was, what was it, going off my feet anymore.
อ่าช่วงเช้าก็เป็นชั่วโมงที่เร่งรีบ
You not put the overcoat on, no?
No.
Isn't one either.
Because I don't want to carry a coat in school or stuff it in my bag.
All right, all right, all right.
คุยกันวุ่นวายวุ่นวายนี่แหละค่ะ ชีวิตช่วงเช้าวุ่นวาย
Give me that blue blue bag there.
You not no you not you
Give me that blue bag there.
you not going out because it's raining. Wait for Samson.
Yeah, don't, yeah.
ฝนตกหนักมาก
Wait till we're all ready, come on.
นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ อังกฤษมาอีกแล้วนี่แหละค่ะ กลับสู่สภาพปกติ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
No.